สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะในเรื่องของ Nissan Kicks e-Power กันนะครับ ว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่ไม่ต้องการการชาร์จจริงหรือเปล่า ไปชมกันครับ
Take off. Main flex 38 SS runway after thrust route.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ Nissan Kicks e-Power กัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ช่องของผมนะครับจะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้า ผมก็จะพยายามหาเรื่องราวต่างๆ มาคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และนอกจากเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการบินทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นนักบินเครื่องบิน ลูกเรือในแวดวงการบินทั้งหมดเลยนะครับ เราจะคุยกันถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีความสนใจใน 2 เรื่องนี้ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่ผมจะอัปโหลดเป็นประจำนะครับ โดยปกติแล้วผมจะอัปโหลดทุกๆ เช้าวันเสาร์นะครับ เวลา 8 โมงครึ่งและถ้ามีคลิปอื่นที่ผมต้องการที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันเพิ่มเติมในระหว่างอาทิตย์ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเรื่องที่มีความน่าสนใจอย่างทันทีทันใดเนี่ยผมจะเพิ่มในทุกๆ เย็นวันจันทร์และวันพุธนะครับตามแต่โอกาสที่มีคลิปใหม่ๆจะมาแต่หลักๆเนี่ยในทุกๆวันเสาร์เวลา 8 โมงครึ่งถ้าเป็นวันจันทร์กับวันพุธจะเป็นในช่วงเวลา 6 โมงครึ่งตอนเย็น 8 นาฬิกา 30 นาทีก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power โดยที่หลายๆท่านเนี่ยคงมีโอกาสได้ชมแล้วก็ได้ดูการเปิดตัวไปแล้ว ในเรื่องของสเปคโดยรวมเนี่ยผมคงจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าหลายๆท่านคงจะชม หรือว่าอาจจะสามารถไปดูในเว็บอย่างเป็นทางการของนิสสันได้นะครับหรือในช่องอื่นๆเนี่ยน่าจะมีพูดถึงสเปคโดยรวมไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาพูดสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ โดยที่ Nissan Kicks e-Power เนี่ยเป็นรถ Compact SUV สมรรถนะของเขานะครับจะเป็น 129 แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย260 นิวตัน โดยที่กำลังแรงม้าแล้วก็นิวแรงบิดที่ผมพูดไปเนี่ยจะมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนว่า 260 นิวตันเมตรเนี่ยจะมาตั้งแต่การเหยียบคันเร่งครั้งแรกเลยนะครับ มี performance เนี่ยเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า 100% ทั่ว ๆ ไปเลย โดยที่แหล่งพลังงานของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปขนาด 1.2 ลิตร โดยที่จะทำการปั่นไฟนะครับไปผ่านอินเวอร์เตอร์และหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด 1.57 กิโลวัตต์อาวโดยในส่วนของเครื่องยนต์สันดาปที่ใช้ในการผลิตกำลังไฟไปป้อนไปที่แบตเตอรี่นะครับจะเป็นขนาด 1.2 ลิตร เป็นแบบ 3 สูบนะครับความแรงของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะ 79 แรงม้าที่ 5,400 รอบต่อนาที แล้วก็จะมีแรงบิดเนี่ย 103 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,400 รอบต่อนาที อย่างที่บอกไปนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนขนาด 1.57 กิโลวัตต์อาวโดยที่ฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมีมาให้เรียกว่าครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะกล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ย 6 จุดด้วยกันนะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว สเปคอื่นๆ ก็ลองไปติดตามดูในเว็บเพจอย่างเป็นทางการของนิสสันแล้วกันนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะมาพูดคุยในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าของรถยนต์ Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเรามาพูดถึงก่อนว่ารถยนต์ Nissan Kicks e-Power เนี่ยจัดเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือเปล่า แน่นอนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของผมในส่วนของที่การแยกประเภทของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้จากในคลิปด้านบนนี้นะครับ ซึ่งรถยนต์ Nissan Kicks e-Power เนี่ยก็จัดเป็นรถยนต์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งแต่ว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นไฮบริดนะครับ ก็คือเป็น HEV ธรรมดา ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ ทีนี้ทำไมถึงจัดเป็นอย่างนั้น แน่นอนว่ามันมีเครื่องยนต์สันดาปอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ไฮบริดโดยที่จะเป็นไฮบริดอีกเทคโนโลยีหนึ่งเราเรียกว่าเป็นซีรีส์ไฮบริดโดยที่จะเอามอเตอร์ไฟฟ้านะครับต่อเรียกว่าต่ออนุกรมนั่นแหละนะครับ ก็คือการต่อตรงกับแบตเตอรี่ แล้วก็ผ่านมาจากเครื่องยนต์สันดาปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อดีของซีรีส์ไฮบริดแบบนี้นะครับ ผู้ขับขี่จะได้feeling หรือได้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า 100%เลยนะครับ ตั้งแต่การเหยียบคันเร่งครั้งแรกเรียกว่าแรงบิดมาตั้งแต่การเหยียบคันเร่งครั้งแรกเลย ซึ่งข้อดีก็จะมีเป็นแบบประมาณนี้ในเรื่องของเราจะมีข้อดีข้อในเรื่องของระยะทางในการวิ่งนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลไม่ต้องชาร์จ อันนี้ต้องแยกก่อนนะครับ ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องชาร์จ
ไม่ต้องชาร์จ
ฟังแบบนี้ก่อนว่าไม่ต้องชาร์จ เพราะว่ามันก็คือรถยนต์ไฮบริดเราจะใช้การเติมน้ำมันแล้วก็วิ่งไปทีนี้มาดูข้อด้อยนะครับ ข้อด้อย อันนี้จะเป็นต้องบอกว่าเป็นข้อด้อยในส่วนที่ผมวิเคราะห์เองจากในตัวระบบเขา ถ้าใครมีข้อมูลอย่างอื่นนะครับ สามารถเข้ามาแนะนำแล้วก็เพิ่มเติมได้เลย เนื่องจากว่า Nissan Kicks e-Power เนี่ยนะครับจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.57 กิโลวัตต์อาวซึ่งมีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นนะครับ cycle ของการชาร์จเนี่ยมันจะบ่อยมาก เพราะฉะนั้นนะครับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะสั้น เพราะว่า cycle การชาร์จของมันเนี่ยจะบ่อยมาก และเมื่อแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผู้ใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกมาก เพราะว่ามันจะถูกชาร์จเข้ามาตลอดเวลาจากตัวอินเวอร์เตอร์ที่มีการปั่นไฟเข้ามาจากตัวเครื่องยนต์สันดาปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นจากสเปคตอนแรกที่แบตเตอรี่ใช้งานได้ เพราะว่าจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับตัวเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยก็จะหยุดทำงานจนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลดลงประมาณนึงนะครับตัวเครื่องยนต์สันดาปก็จะกลับมาทำงานใหม่ แต่เมื่อแบตเตอรี่มันเสื่อมลงเนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะบ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะมากขึ้น อันนี้นะครับก็จะเป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ โดยที่รถยนต์ Nissan Kicks e-Power เนี่ยยังจัดเป็นรถยนต์ไฮบริดชนิดหนึ่งหรือเราเรียกว่าเป็นซีรีส์ไฮบริดไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% จริงๆนะครับและอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นในส่วนที่ผมรู้สึกฟังแล้วอาจจะขัดใจนิดนึงนะครับตรงที่โฆษณาว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการชาร์จ ตรงนี้ข้อมูลจริงๆมันคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จไม่ได้รถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จไม่ได้
รถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นประเภทของรถยนต์ไฮบริดซึ่งรถยนต์ไฮบริดปกติเนี่ยมันชาร์จไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีช่องชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ทำความเข้าใจว่ามันคือรถยนต์ไฮบริดซึ่งมันชาร์จไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถามว่ารถยนต์คันนี้เหมาะกับใครนะครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า 100% แล้วก็อยากได้ทดลองใช้ได้ทดลองเข้ามาในเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะได้ feeling ที่อาจจะดีกว่ารถยนต์ไฮบริดทั่วไปหรืออาจจะดีกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับในเรื่องของอัตราเร่งและอาจจะเหมาะกับคนที่อยากใช้งานในส่วนของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของสถานีชาร์จนะครับก็อาจจะมาลองใช้งานรถยนต์ Nissan e-Power คันนี้ได้แต่ถ้าใครไม่รีบนะครับผมอยากแนะนำว่ารอดูนะครับในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับเชื่อว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้า 100% เนี่ยจากอีกหลายยี่ห้อหลายค่ายนะครับเข้ามาแล้วลองถึงเวลานั้นนะครับลองเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงรวมทั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบเร็วที่กำลังมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในปีนี้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับก็สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับถ้าชอบผลงานของช่องเรานะครับอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถเลี้ยงกาแฟผมได้โดยกดที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
50, 40, 30, 20, retard, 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 5.